เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight กับการไต่แรงค์ The Series ของเรานะครับผม พร้อมกันแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับ เราเข้ามาสู่ในเกมแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในด่านกุหลาบที่จืดจาง นะ มาดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอฆาตกรตัวอะไร ถ้าถึงแล้วก็ไปปั่นไฟก่อน เพื่อนกระโดดเสียงดังปรัก ถึงแล้วก็ปั่นไฟ เอ๊ะเหมือนจะเห็นฆาตกรเมื่อกี้ เห็นแวบๆ ใช่หรือเปล่า โอ้โห ไอหยอย ฆาตกรหัวหยอย นี่ครับ เราก็ดูเพื่อนเรา เอาแล้ว เพื่อนพาวน ลงไม้หรือเปล่าช็อตนี้ ยังครับ ยัง นะ โอ้โดนตีนไปแล้วหนึ่งที ไอ้คนที่ไม่ยอมลบไม้ ปั๊บ ไม่โดน ปั่นไฟด้วยความตั้งใจ เพื่อนคนนี้เราจุกนานอยู่นะเนี่ย น้องจิวคนนี้ โอ้โห ห้อง วี ไอ พี Mini Shadow มาลงมาเปิดกล่อง ลงห้อง V หรือเปล่า น่าจะไม่ได้ลงห้อง V ปึ๊บ เอาทีไฟฉาย โอเคฆาตกรไม่เฝ้า ถือว่าดีนะ ถือว่าดี เอามันกลับมา ฆาตกรเขาอยากจะย้ำคนเดิม ลงมาปั่นไปข้างนี้ดีกว่า ใช่ไหม เอ้า ทำไมหิวไม่ได้ ปั๊บ อย่าเพิ่งมานะ ไอ้หยอย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย มันมาแล้ว เอาหนีสิรอ มันตาม อ้าว โอ้ เอาชัวร์หรือเปล่า ยังไงเจอคนที่ใช่ ยังไงไล่สุดหรือเปล่า เอ้า เอ้า ปล่อยให้เราเคว้งคว้างเหรอ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่ไล่เราก็ปั่นไฟ อ้าว นี่ไง ที่ปั่นไฟแบบ วี ไอ พี โอ้ สตันเป็นที ไปเพื่อน เอาต่อ เอาทุกไม้เลยไหม เอาไม้หรือเปล่าช็อตนี้ ยัง ไปบ้านศพ รอก่อน เอาแล้วเพื่อนคนนี้ อ้าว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 กระโดดไปหาฆาตกร ดีนะยังกระโดดกลับมาทัน โอ้โห ยังไม่ได้สักคนเลยนะเนี่ย เอาลืมไปได้ไปตอนต้นเกมกันหนึ่งคน อะโลไม้หรือเปล่า โอ้ไม่โล โดนตีเป็นหนึ่งที เอาเอาไปอีกหนึ่งเครื่องนี้แล้วกัน อืม เสร็จไปสามเครื่องในเวลาสั้น เอาเอาโหสี่เครื่องแล้วนะ สี่เครื่องแล้วนะ เราไปลองช่วยเพื่อนนะ เทพเจ้าสายไฟสาย เพื่อนเราจะล้มหรือไม่ โอ้โหมีกั้นหน้าต่างด้วย กลับมากระทืบ เอาเอาเอาดูเพื่อนดูเพื่อนจู ช็อตนี้อย่าล้ม อู้สตัน สตันสวย เออ เกือบไปแล้วไม่ลาว ทำไมตรงนี้มันโล่งจังเลย โอ้โห โอ้โหโนวัน โอ้โห ไม่น่าเลยนะ ติดเล่นไง ห้องวีไปดิ ติดเล่นก็ลงห้องวีไปสิ เรียบร้อย ยืนเฝ้าแน่นอนช็อตนี้หรือเปล่า อ๋อ ถือว่ามี อ้าว <laughs> ไม่มีอีโกงอีโก้เลย อืม ยืนเฝ้าสิถ้ามันจำเป็น ยืนเฝ้าไปสิถ้ามันจำเป็น เจอคนที่ใช่ยังไงก็ชอบ อืม บอกไปเลยเพื่อน สวยงาม ตามท้องเรื่อง เนี่ย ยืนหน้าจุ่มกำแพง ยืนเฝ้าไปเหอะ ไล่เพื่อนออกมาเปิดใจเลย เราคือผู้เสียสละ ดูซีรีส์ก่อน ไปรอบสามเรากับชนะ ก็เฝ้าจังเลย ไม่ได้เพื่อนบอกอยากเล่นบ้าง เฝ้าไปเลยละกัน แรงไม่ขึ้นซะด้วย โอ้ กันหน้าต่าง มันคือของโนวัน สุดยอด เอาละครับ คลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม